เป็นเครื่องแลกเหรียญที่สามารถนับเหรียญเข้าไปในเครื่องได้นะครับ นับเหรียญเข้าไปในเครื่องได้นะครับ
นับเหรียญเข้าไปในเครื่องได้นะครับ
วันนี้เรามาดูเครื่องแลกเหรียญ GO CENTER รุ่นใหม่กันนะครับ Double Hopper เครื่องนี้อัจฉริยะและไม่เหมือนใครยังไงนะครับ ก็คือเป็นเครื่องแลกเหรียญที่สามารถนับเหรียญเข้าไปในเครื่องได้นะครับ คือลูกค้าใส่เหรียญไปเท่าไหร่ เครื่องนับเข้าไปใน hopper ได้ ไม่ใช่เหมือนที่บอกว่าเครื่องนับเหรียญได้คือนับแล้วก็นับออกมานะครับว่าใน hopper มีเท่าไหร่ ตัวนี้สามารถนับเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกัน นะครับ เราใส่ไป 30 เหรียญนะครับ ตอนนี้จะลองดูว่าเรากดให้เครื่องนับเหรียญที่เราใส่เข้าไป ได้ไหมว่า เครื่องจะรู้ไหม ว่าเราใส่ไปกี่เหรียญนะครับ เครื่องจะนับ ให้นะครับ ว่าเราใส่ไปกี่เหรียญนะครับ เมื่อกี้เราใส่ไป 30 นะครับ โอเค ครบ 30 เหรียญนะครับ สะดวกมาก แล้วเราสามารถเปิดหรือปิด การโชว์หน้าจอนะครับ ว่าในนี้มีกี่เหรียญตัวนี้เราสามารถปิดได้นะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการใช้กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ใส่เหรียญเข้าไปสำรองไว้นะครับ ว่า ไว้สำหรับเวลาเครื่องแลกเหรียญเหรียญหมดแล้ว เอ๊ะไม่มีใครมาเติมให้เรา เราสามารถสำรองไว้ได้ว่า เมื่อเหรียญหมดเครื่องจะเติมให้เราเองเลยนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เราใส่ไป เราไม่ต้องนับเลยนะครับ เท่าไหร่ใส่ครับ แล้ว ลองดูครับว่าเวลาแลกเหรียญหมดแล้ว เครื่องจะนับให้ โดยที่การเราจะตั้งค่าไว้นะครับ ว่า ให้เครื่อง เหรียญเหลือเท่าไหร่ถึงจะ เครื่องจะเติมให้นะครับ นี่เราลองตั้งไว้ที่ 25 นะครับ โอเค นี่เราตั้งไว้ที่ 25 นะครับ ตอนนี้มี 30 เหรียญนะครับ โอเค เราลองแลกดู ตัวนี้นะครับ ลองแลกดูนะครับ โอเค เหลือ 28 เหรียญนะครับ แบงค์โพลิเมอร์ใหม่นะครับ ไร้ปัญหาครับ ใช้ได้ เหลือ 26 เหรียญนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราใช้แล้ว เครื่อง เหรียญจะหมดละ ไม่มีใครเติมให้เรา แม่บ้านไม่อยู่ หรือเราไม่ว่างไปเติม เราใส่สำรองไว้นะครับ พอ ลงไปต่ำกว่าที่เราเซตไว้นะครับ เราเซตไว้ 25 เซตไว้ 24เหรียญสำรองก็จะเติมเข้ามาเลยนะครับ โดยที่เหรียญสำรองอ่ะ จะแจ้งสต็อกให้เรารู้เลยว่าเหรียญสำรองเข้าไปเท่าไหร่ เติมสต็อกให้เราเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น Double Hopper นี้หมดปัญหาเรื่องเหรียญไม่พอ เหรียญไม่มีใครเติมให้ หรือว่าไม่รู้ว่าเหรียญที่เราเติมเข้าไปมีกี่เหรียญนะครับ หมดปัญหาเรื่องการทุจริตในองค์กรนะครับ ให้แม่บ้านมาเติมเท่าไหร่ เครื่องนับให้เลย ไม่ใช่แม่บ้านเป็นคนจดให้ ฉะนั้น คนที่มี ร้านซักผ้าร้านสะดวกซัก หรือว่าศูนย์เกมธุรกิจต่างๆนะครับ หมดปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจเรื่องเหรียญนะครับ ลองดูครับติดต่อเซลล์เตอร์เราเครื่องแลกเหรียญ Double Hopper ครับ